อันยอง สวัสดีจ้า ทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะ PLOYH เองจ้าคนดีคนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือหายไปนานแบบนานแสนนาน พร้อมกับกลับมาด้วยเวอร์ชั่นผมทรงใหม่สั้นจุด คือคลิปนี้นะคะ จะเป็นการกลับมาอย่างเป็นทางการของเราเอง คือเราอะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างขี้เกียจไปนิดนึง แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำนะคะ ดังนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเค ไม่ได้ทำ vlog เลย แต่ว่ากลับมาแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาอัปเดตชีวิตของเรานะคะ ว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง หายไปเนี่ยไปทำอะไร แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เฮ้ย หลายอย่าง เอาเป็นว่าขอเริ่มกันที่ทรงผมกันนะคะ จากใครที่รู้จักเรานะคะ แบบเพื่อนๆ หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบตัดผมสั้นแบบมากๆแล้วเวลาที่ตัดก็คืออยากจะตัดให้มันแบบว่าสุดๆไปเลยนะคะ ดังนั้นอ่ะก็เลยไปตัดแบบ pixie cut มา ทุกคน <laughs> รู้สึกว่ามันเข้ากับเราไหมเนี่ย แต่คือเราอ่ะชอบมากนะ คือทุกครั้งที่ตัดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่บอกก่อนนะว่าผมทรงเนี้ยอาม่าไม่ค่อยปลื้มนะคะ <laughs> มันไม่ค่อยเป็นสาวหวานเท่าไหร่เนาะ ต่อให้ appearance ของเราเนี่ยจะแบบว่าเท่ๆแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย ความจริงอ่ะเราเป็นคนหวานมากนะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเราหายไปไหนมา คือทุกคนเราหายไปทำงานมา ทำงานเรียนนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็หายไปหาที่ฝึกงานมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่เราทำคลิปมาไม่เคยแบบได้มีโอกาสโชว์งานของเราเลยใช่ปะคือแบบเราพูดว่าเราเป็นเด็กไฟเบอร์แต่แบบคลิปที่ผ่านมาจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการแบบ painting ต่างๆเนาะ คือยังไม่เคยโชว์แบบงานศิลปะที่เราทำจริงๆเลยอะนะ คือเราต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเป็น specialize ทางด้าน embroidery ค่ะ นั่นก็คือการเย็บผ้านั่นเอง เออ และการเย็บผ้าของเราเนี่ยไม่ใช่การเอ่อปักมือนะคะ คือเราเนี่ยจะเน้นการปักทางจักรนะคะ นั่นก็คือเรียกว่า free motion คือทุกอย่างเนี่ยต้อง control ด้วยมือของเราเองนะคะ งานที่เราจะมาโชว์ในวันนี้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คืองานที่เราเนี่ยนำเสนอหัวข้อ thesis ไปค่ะ คืองานชิ้นนี้นะคะ เราได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากการที่เราเกิดและเติบโตนะคะ ในประเทศไทย แล้วก็แบบครอบครัวของเราเนี่ยเป็นคนจีนและคนไทยผสมกันเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งตะวันตกค่อนข้างเยอะนะคะ เช่นการใช้ชีวิตแฟชั่น หรือว่าแม้กระทั่งว่าดอกไม้เนาะ มันเป็นอะไรที่แบบหล่อหลอมให้เราอะมาเป็นเราในทุกๆวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าเราเนี่ย inspire มาจากเครื่องแขวนของไทยค่ะ เครื่องแขวนของไทยเนี่ยจะมีหลากหลายแบบมาก มีทั้งขนาดเล็กใหญ่กลางเนาะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันถูกเอาไปใช้ในที่ต่างๆนะ อย่างเช่นใน temple หรือว่าในบ้านนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ความแบบเขาเรียกว่าอะไรนึกออกไหมแบบ well wishing อะทุกคน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นเป็นชัดเจนนะคะ นั่นก็คือการที่เราใช้ดอกไม้ที่ค่อนข้างเป็น western ค่ะ คือเรารู้สึกว่าดอกไม้ที่เป็น western เนี่ยมันมีอิทธิพลกับชีวิตเรามาก เพราะเรารู้สึกว่ามัน สวยคือเรา obsessed กับดอกไม้ของตะวันตก เออ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่าเรามาเรียน เอ็ม เอฟ เอ นะคะ การที่เรามาเรียน เอ็ม เอฟ เอ Fibers เนี่ยนะคะ ทุกๆคนที่จบ เอ็ม เอฟ เอ นะคะ จะต้องมี exhibition เป็นของตัวเองค่ะ ดังนั้นเราอยากจะให้ exhibition ของเราเนี่ยมีงานของเราเนี่ย hanging นะคะไว้แบบ random นิดนึง แล้วก็ให้คนเนี่ยเดินเข้ามา แล้วก็ให้เขาแบบหลงเข้าไปในอีกโลกหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเป็นโลกของแบบ perspective ของเราเนาะ นึกออกไหมทุกคนคือเราอะนำเสนออาจารย์เป็นภาษาอังกฤษใช่ปะแล้วพอเรามาพูดภาษาไทยอีกทีหนึ่งอะมันค่อนข้างแบบงงตัวเองอะ <laughs> ขอโทษนะถ้าพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ส่วนตอนนี้ทุกคนเราจะมาอัปเดตว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ทุกคนเราอยู่ที่ไหนให้ทาย คือแบบว่ามันแบบนิวยอร์ก เราอยู่นิวยอร์กค่ะทุกคน คือเราได้ที่ฝึกงานที่นิวยอร์ก เฮ้ย เร็วไปปะ spoil เราก็มาเช่าห้องอยู่ในแมนฮัตตันเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบนึกออกปะใจกลางเมือง อาจจะมาเล่าให้ฟังว่าเราได้ที่ฝึกงานได้ยังไงนะคะ เพราะว่าที่ฝึกงานเนี่ยค่อนข้างหายากสำหรับสำหรับตัวเรา <laughs> เราเป็นคนไม่ค่อยเก่งใช่ปะดังนั้นน่ะเราก็จะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขา ด้วยความที่มันเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะทุกคน คือการหางานมันค่อนข้างที่จะยากแบบ double ไปเลยนะ เราได้ที่ฝึกงานที่ New York Embroidery Studio นะคะ นั่นก็คือเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับผ้า texture ผ้า แล้วก็ไปร่วม collab กับแบรนด์ต่างๆนะ อย่างเช่น Coach หรือว่า Anna Sui นะคะ คือตอนแรกเนี่ย ตอนที่เราเริ่มหาเลยนะคะ คือเราก็ได้คุยกับ advisor ของมหาลัยนะ เขาก็จะมีคนที่คอยช่วยว่า อุ๊ย เราจะหางานแล้ว หางานแบบไหนดี หรือว่าจะทำฝึกงานแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะคอยช่วยแบบเปิดโลกให้เราอะว่าแบบ เฮ้ย สิ่งที่ you ทำเนี่ยมันเหมาะกับบริษัทแบบนี้นะ แล้วเหมือนเขาก็เลยแนะนำให้เราดู มันก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่เขาจะมีลิงก์ให้เลยว่า เฮ้ย บริษัทที่ทำเกี่ยวกับผ้า embroidery เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ซึ่ง list นี้นะคะ New York Embroidery เนี่ยก็คือขึ้นอยู่ในอันดับต้นๆนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย บริษัทนี้น่าทำมาก แล้วยิ่งเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็คือตื่นตาตื่นใจ เพราะอะไรรู้ปะคืออุปกรณ์เขามันเยอะมาก มีทั้งแบบ laser cutting มีแบบทำแบบ bead ทำอะไรเงี้ย คือมันเยอะมากจริงๆอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แหละที่เราอยากจะมาทำจริงๆนะ คือขั้นตอนเนี่ย คือแต่ละที่มันจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราแบบส่งอีเมลไปหลายบริษัทมาก แต่บริษัทเนี้ยมันแปลกกว่าอันอื่นนะคะ เพราะว่าเราเลือกที่จะโทรไปหาเขาเลย มันขึ้นอยู่กับบริษัทนะว่าแบบบางบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ชอบให้เราโทรไปนึกออกปะแต่ว่าอันเนี้ยคือค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็คนที่รับโทรศัพท์เนี่ย friendly มาก แล้วเราก็ได้ส่ง port ไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะคะ แล้วเขาก็เรียกให้เรามาสัมภาษณ์ ซึ่งจะให้ดูว่าวันที่เราสัมภาษณ์เนี่ย คือเราก็มาช่วงที่มันค่อนข้างหนาวนิดนึงนะ
วันนี้วันที่ สิบแปด March สองพันยี่สิบเอ็ด น้อง PLOY ได้ที่ฝึกงานแล้วจ้า แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ นิวยอร์ก
บริษัทนะคะก็คือตั้งอยู่ตรงแบบ Times Square เลยทุกคนอยู่แบบช่วงละแวกนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันแบบ โอ้โห แบบมันมีความโอ้โหทุกคน การที่เราจะได้แบบมาฝึกงานนะคะ ด้วยความเป็น international student เนี่ย คือเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายของเขานะคะ มันไม่ใช่ว่าแบบได้ที่ฝึกงานแล้วจากบริษัทแล้วเนี่ย เราจะได้แบบโอเค ไปทำงานไม่ได้นะคะทุกคน เราจะต้องลงทะเบียนเรียนค่ะทุกคน การฝึกงานเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนหนึ่งคลาสของการเรียนนะคะ เราก็ต้องจ่ายเงินด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณที่บ้านมากๆนะคะสำหรับการสนับสนุนในครั้ง คือหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องติดต่อมหาลัยนะว่าแบบโอเค เราได้ที่ฝึกงานแล้วนะ บริษัทต้องส่ง offer letter มาให้นะคะ นั่นก็คือจดหมายที่แบบรับรองว่าเขาจะรับเราเป็นเด็กฝึกงานเนาะ แล้วเราก็ส่งไปที่มหาลัย มหาลัยก็จะทำเรื่องนะคะต่างๆนี่นั่น แล้วก็จะออก ซี พี ที มาให้ค่ะทุกคน ซี พี ที ก็คือการที่เราจะได้แบบเหมือนเป็นเอกสารรับรองว่าเราเนี่ยสามารถทำงานที่นี่ได้ถูกกฎหมาย หลังจากที่เราได้ ซี พี ที แล้วทุกคน เราก็จะต้องไปเอาเลข Social Security Number นะคะ นั่นก็คือเลขประกันสังคม เออ เราก็จะต้อง make appointment เพื่อที่เราจะได้ไปติดต่อที่นู่น แล้วเราก็ต้องเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ย เพื่อที่จะไปหาเขา แล้วเขาก็จะออกเลขโซเชียลมาให้ภายใน สอง อาทิตย์ อ่ะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนี้ เพราะว่าเวลาที่เรามาทำงานเนี่ย เราจะต้องยืนยันกับเขาว่าเรามีเลขโซเชียลนะ คือเราเนี่ยทำงานได้ถูกกฎหมายนะคะ นี่ก็จะเป็น step คร่าวๆนะคะ ของการที่ขั้นตอนการหาที่ฝึกงาน แล้วก็การทำเรื่องว่าแบบโอเค เราจะทำงานได้ยังไงเนาะ เออ อันนี้จะเป็นคร่าวๆ ถ้าอยากให้เราลงลึกเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยแบบตอบทุกคนนะ คือเราจะพยายามช่วยเท่าที่เราแบบเข้าใจนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เลยมาอยู่ที่นี่ แล้วเราค่อนข้างตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราจะเริ่มงานวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่คือเราก็จะต้องดูก่อนนะว่าแบบเอ้ยที่แบบบริษัทเขาให้ถ่าย vlog ได้ไหม คือถ้าได้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูแน่นอนนะคะ ว่าที่บริษัทของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ไหนๆก็มาอยู่นิวยอร์กแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะทำการพาทุกคนไปเที่ยวหลาย ๆ ที่นะคะ คอนเทนต์ในนิวยอร์กนะคะ ก็จะเป็นการกิน พาไปเที่ยว แล้วก็ไปดูที่ฝึกงานค่ะ ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้าง ตื่นเต้นไหม จะบอกเลยนะว่ากว่าจะได้ที่ฝึกงานสำหรับเราอะค่อนข้างแบบหลายอย่างมาก แล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ คนที่คอยช่วยเราเนาะ ทั้งแบบ advisor ของเรา ทั้งเพื่อนนะคะ ช่วยดูแบบ resume portfolio นู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่บ้านมาก ๆ ที่แบบเออส่งแบบให้เรามาเรียนเนาะ ทุกวันนี้ก็คือตื่นมาแล้วก็รู้สึกแบบ appreciate ทุกวัน รู้สึกขอบคุณทุกวันที่ได้มีโอกาสมาเรียนแบบนี้ เราก็ขอบคุณมากๆที่แบบมีครอบครัวที่สนับสนุนเราแบบเต็มที่จริงๆอะแบบ no matter what ว่าเราจะเป็นคนที่แบบดูแบบห่วยแค่ไหนก็ตามนะคะ เออ นี่ก็คือเป็นอัปเดตชีวิตของเราแบบคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีคำถามอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะเห็นงานของเราเพิ่มขึ้น อยากจะให้เราโชว์งานศิลปะมากขึ้นนะคะ ที่เราทำมา คือมันมีเยอะแต่เราอะก็กลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ แล้วเราก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่ออะไรเงี้ย ก็เลยแบบโชว์เป็นแค่ชิ้นหลักๆที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ถ้าอยากเห็นมากกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้นะคะ และเดี๋ยวเราอ่ะจะมาตอบ ขอบคุณนะคะที่ดูจนถึงตอนนี้เลย แล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่ยังดูอยู่นะ ขอบคุณไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะยังแบบจำเราได้อยู่หรือเปล่านะ คือเราแบบหายไปนานจริงๆ ขอบคุณนะคะที่ยังดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้มันแบบต่อเนื่องมากขึ้นนะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย บาย